นี่คือเกมที่ผม Download แทบจะทันทีเลยเมื่อผมเห็นสาวๆเหล่านี้ครับ ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างดูดีมีสไตล์และหลากหลายเอามากๆ แต่พอผมได้เข้ามาเล่นเพียง 3 นาที ผมก็รู้สึกว่าคงจะมีแต่สาวๆเหล่านี้นี่แหละครับที่ทำให้ผมยังไม่ลบเกมนี้ทิ้งไป สวัสดีทุกท่านครับพบกับผมนาย Shorty Bluejova คนเดิมครับ วันนี้อยู่ที่เกม Wasteland Girls ครับผม เกมนี้เนี่ยให้สรุปสั้นๆเลยนะ มันคือแนวเปิดกาชาปองสุ่มไอเทม ถ้าเกิดว่าได้ไอเทมที่ดีกว่ามาก็ไปใส่ ถ้าได้แย่ก็ไปขาย เราก็ทำแค่เนี้ยเปิดกาชาปองไปเรื่อยๆๆๆหาของที่มันดีขึ้นทำให้ตัวเองเก่งที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ ซึ่งการเปิดกล่องช่วงแรกก็จะมีแต่ของกากๆครับ ต้องมีการอัปเกรดก่อนเนาะเพื่อที่จะทำให้ของเนี่ยมันมีระดับความแรงที่สูงขึ้นออกมา แล้วพอเราได้ของมาในระดับหนึ่งแล้วครับ เราลองไปประจนภัยดูครับ ดูว่าเราสามารถจัดการบอสผ่านด่านไปได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็วนทำเหมือนเดิมไปเรื่อยๆครับ แต่ถ้าเกิดว่าได้ขึ้นมาก็ไม่แตกต่างกันครับ ก็เปิดกระชับปองวนหาของที่มันดีขึ้นกว่าเดิมใส่ขึ้นมา เพื่อที่จะได้ไปสู้กับบอสตัวต่อไปได้ง่ายขึ้นนั่นแหละ ในความเป็นจริงแล้วเราดูตรงนี้เป็นหลักก็ได้นะ ตรงเนี้ยเขาจะมีบอกอยู่แล้วล่ะ guideline ว่าเราควรจะไปสู้ตอนไหนควรจะอัปเกรดอะไรเขาจะบอกอยู่ที่ตรงนี้นะครับ แล้วกล่องเนี่ยบอกตรงๆเลยว่าคลิกกันมือหงิกเลยอะช่วงแรกมันยังไม่มี auto ไง ก็คือต้องมานั่งกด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 ไปเรื่อยๆอ่ะน่าจะประมาณ 2 ชั่วโมงได้มั้ง ผมก็ไม่รู้ตัวว่า auto มันผุดมาเมื่อไหร่ แต่ auto คือปุ่มนี้นะสีฟ้าๆนั่นแหละ คลิกเข้าไปได้เลยครับเขาจะมีให้เราเลือกว่า ถ้าเกิดเราเจอของที่ต่ำกว่าระดับไหนจะย่อยทิ้งนะครับ อย่างเช่น สมมติผมอยากได้ของสีฟ้าอะไรเงี้ยอ่ะก็ถ้าเกิดเจอสีเขียวมาก็จะย่อยทิ้งอะไรอย่างงี้ แล้วมีสีเขียว 2 อันเนี่ยไม่รู้เขาเขียนผิดหรือเปล่า ไออันบนนี่มันน่าจะสีขาวหรือเปล่า tier หนึ่งอะอะไรเงี้ยนั่นไม่รู้เหมือนกันช่างมันก็แล้วกัน นั่นแหละ แล้วมันยังสามารถกำหนด option ได้ด้วยว่าเราอยากได้ option อะไร เช่น ขโมยเลือดหรือว่าดูดเลือดนั่นแหละนะครับ แล้วก็ Revenge คือการแก้แค้น สามารถ counter attack ได้ combo คือโจมตี 2 ครั้งติดกันนะครับอันนี้ก็คือการหลบหลีกได้นั่นเองครับ อันต่อมาโจมตี critical ครับ ก็คือจะโจมตีเข้าอย่างรุนแรงเนาะและสุดท้ายคือ stun ครับทำให้ศัตรูติดชะงักไป1 turn เราจะได้โจมตีได้อีกรอบหนึ่งนั่นเอง ส่วนลูกเล่นอื่นๆนะครับ มันจะมีเรื่องของระบบ arena ครับ ก็คือเอาไว้ไปท้า fight กับผู้เล่นอื่นนั่นแหละเดี๋ยวลองดูเลยกันละกันครับ อุ้ยเจอคนไทยด้วย คุณไพวันลูกกตัญญูใครไม่รู้ขออนุญาตต่อสู้ด้วยนะครับ โอเคผมเปิดก่อนครับ โอ้โหเขายิงผมแทบไม่เข้าเลย บอกเลยว่าแบบนี้ชิวๆส่วนอีกกิจกรรมหนึ่งข้างๆ arena เลยครับ คือเป็นระบบฐานทัพนั่นเองครับ คือฐานทัพเนี่ยมันจะมีของสุ่มออกมานะครับ เราก็ต้องส่งคนงานของเราเนี่ยไปดึง ใช้คำว่าดึงนะ เพราะว่ามันจะมีเวลาอยู่ด้วย แล้วกล่องหนึ่งเนี่ยเราส่งคนงานไปมากกว่า1คนก็ได้ เพื่อให้เราไปดึงของได้เร็วขึ้น หรือว่าเราอาจจะส่งไปหาของอย่างอื่นก็ได้ แต่อันนี้อาจจะต้องแข่งกับเวลานิดนึง เพราะว่าเกมเนี่ยมันมีระบบปล้นเว้ย ถ้าเกิดว่าเราไม่รีบไปดึงของเนี่ย เราสามารถถูกคนอื่นปล้นได้ ก็เหมือนกับเรานี่แหละจะไปปล้นคนอื่นทำได้เลยนะครับทำได้เลย แล้วมันก็มีการแข่งกันด้วยนะ อย่างเช่นสมมติผมออนไลน์อยู่เฮ้ยใครไม่รู้มาดึงของผม ผมสามารถส่งคนงานผมเนี่ยไปดึงของกลับมาด้วย สมมติว่าเขาใช้คนงาน1คนในการดึงใช่ป่ะ ผมก็แค่ส่งคนงาน2คนในการดึงกลับมาเท่านั้นเองครับ แล้วถ้าเกิดอยากได้คนงานเพิ่มก็ดูด้านล่างได้นะครับ มันจะมีคำสั่ง standby กับ total เห็นไหม แต่ว่าตัวเกมเนี่ยเขาจะแจกตั๋วฟรีมาให้เราเรียกได้แค่ 2 คนเท่านั้นครับ อันนี้ไม่รู้ว่าจะต้องเล่นอีกกี่ชาตินะครับ กว่าจะเปิดได้คนที่ 3 เนี่ย ไม่ก็อาจจะเปย์ไปเลยก็ได้ เอ้า ไม่ให้เปย์ด้วยจ้า เปย์ไม่ได้ ส่วนลูกเล่นเสริมอื่นๆก็จะมีโดรนนะครับ โดรนเนี่ยสามารถเพิ่มความสามารถให้เราได้เลยทันทีนะครับ และอัปเกรดได้ด้วย ของก็ได้มาจากการลง arena เมื่อกี้นี่แหละเนาะ แล้วก็สามารถติดตั้ง core ได้ แต่ว่ามันต้องใช้เพชร ซึ่งเกมนี้แจกน้อยนิดมากครับ แต่ถ้าเกิดว่าปลดได้แล้วเนี่ย มันจะมีการบวก status ให้เราค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ ส่วนอีกอันนึงเป็นแบบแปลนนะครับ ก็คลิกเข้าไปแล้วจะเห็นว่ามันคือระบบ Matrix นะครับ มันจะมีบล็อกบล็อกบล็อกให้เราเข้าไปวางได้แบบนี้นะครับ แล้วบล็อกพวกนี้หามาได้ยังไง ไปซื้อครับตรงนี้ครับ Purchase Gem ซึ่งเขาจะมีตั๋วแจกมาให้เราในระดับหนึ่งอยู่แล้ว ก็กดแลกไปเลยก็ได้ครับ มันก็จะสุ่มๆออกมา แต่ว่าไอ้ gem ที่มันออกมาเนี่ย มันจะใช้พื้นที่เยอะครับ แล้วมันจะมี quest แบบว่าให้ใส่เข้าไป 3 อัน 4 อัน ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลย ถ้าเกิดว่าเราเพิ่งเปิดมาสดๆแบบเนี้ย เป็นไปไม่ได้ที่จะใส่เข้าไปแบบ 3 อัน 4 อัน อ้าว แล้วทำไงล่ะ ให้เอาไปผสมก่อน ถ้าเกิดว่าเราเจอพวกบล็อกที่มันออกมาเยอะๆแบบเนี้ย เราเอามาผสมกันได้เลย มันก็จะทำให้ไอเนี่ยมันมีการย่อส่วนที่เล็กลงนะครับ แต่บางทีก็ไม่ได้เล็กลงเลย แย่กว่าเดิมด้วยซ้ำลองผสมใหม่ดิ โอ้อันนี้ไม่ได้ อันนี้มันถือว่าเป็น tier 2แล้ว tier 2เนี่ยเราต้องใช้ tier 2ด้วยกัน พอดีผมมีอะไรเหลือพอดี คือจะบอกว่าปกติแล้ว tier 2เนี่ยมันควรจะเป็นช่องเล็ก ๆ แบบนี้ ไอ้นี่มันพิสดารไปช่างมันก็แล้วกันลองดู tier 3ดิ เห็นไหมมันก็จะเล็กลงเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆ ทีนี้เราก็ใช้คำสั่ง embed เนี่ยแหละครับในการที่จะเอาของเนี่ยไปใส่ไปถอดออก อันนี้ก็แล้วแต่กันละกันครับว่าจะเอาอันไหนใส่ใส่ให้ได้เยอะที่สุดที่เป็นไปได้ แล้วแต่ละสีเนี่ยมันจะมีบอกเรื่องของความสามารถด้วยว่ามันบวกอะไร อย่างเช่น สีแดงเนี่ยหรือสีชมพูก็คือบวกโจมตีใช่ไหมแต่ผมจะบอกว่ามันเปลี่ยนได้เว้ยสมมตินะอันนี้สมมติผมมีสีฟ้าเยอะ ผมอยากจะเปลี่ยนสีฟ้าเป็นโจมตีเนี่ยให้ใช้คำสั่ง switch มันจะเปิดขึ้นมาอีกหน้าจอหนึ่งครับ ตรงนี้จะเป็น Blueprint นะครับที่ผมมีการซื้อมาก่อนหน้านี้แล้ว เดี๋ยวค่อยพาไปกันละกันเนาะ ซึ่ง Blueprint เนี่ยมันจะเป็นการเปลี่ยนสีครับว่าสีอะไรเนี่ยมันจะบวกอะไร อย่างเช่น อันเนี้ยที่ผมพูดเมื่อกี้เลย อยากได้สีฟ้าเป็นโจมตีก็มากด redeem แค่นี้แหละครับ มันก็จะเปลี่ยนแล้ว เมื่อกี้เป็นอะไรนะ เป็น HP ใช่ป่ะ ตอนนี้กลายเป็น Attack เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้ว Blueprint ไปซื้อที่ไหน นี่ไง นี่ไง Blueprint นะครับ ก็ลองดูกันแล้วกันครับ มันมีหลากหลายครับ อย่างเช่นอยากจะเปลี่ยนให้สีเหลืองกลายเป็นโจมตีมีไหม มีเหมือนกันครับ แต่ว่ามันจะใช้เพชร แล้วถ้าเกิดใช้เพชรขึ้นมาเนี่ย มันจะมี status bonus เพิ่มเติมให้ด้วยนะครับผม และเกมเนี่ยมันก็ยังมีระบบอื่นๆ มากกว่านี้ด้วยครับ แต่ว่าผมขี้เกียจแล้วพูดตรงๆนะครับ คือมันต้องทำ quest ให้ผ่านไปเรื่อยอะแล้ว quest ต่อไปคือเวล35 กว่าจะเลเวล35 ไม่รู้ต้องเปิดอีกกี่ร้อยกล่อง แล้วผมเปิดได้อีกแค่ 40 กล่องไง อาจจะต้องรอพรุ่งนี้รอรับรางวัล login หรือไม่ก็ต้องไปทำ quest นู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย เราก็จะได้เปิดกล่องได้อีกครับ พอเราเปิดกล่องบ่อยๆเลเวลเราก็จะขึ้นใช่ไหมล่ะ แล้วก็ได้ของที่มันดีขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ส่วนกล่องเนี่ยพูดถึงก็ถูกเหมือนกันนะ ถ้าเกิดท่านผู้ชมกดตัวบวกด้านล่างเนี่ยเขาจะบอกว่าใช้ 10 gem ในการแลก100กล่อง ค่อนข้างถูกเลยครับ แล้วถ้าเกิดเราผ่านด่านไปไกลกว่านี้มันก็จะให้กล่องเรามากกว่านี้อีก แต่ผมคิดว่าเพชรเนี่ยผมเอาไปซื้อพวก costume ต่างๆ จะดีกว่าที่เมนูด้านซ้ายล่างเลย ในนี้ก็จะมีสาวๆที่ผมเปิดให้ดูตั้งแต่ต้นแหละ แต่ว่าไม่ใช่ทุกชุดนะครับที่สามารถจะใช้เพชรซื้อได้ครับ บางอันเนี่ยจะต้องไปซื้อที่ร้านค้า ผมก็ไปตามหาซะนานเลยตั๋วอยู่ตรงไหน นี่นี่นี่หนึ่งที่เลยคืออยู่ตรงนี้นะครับ ด้านขวาล่างที่เป็นเลข 7 นะครับ มันจะต้องซื้อด้วยเงินจริงครับสไลด์ลงมาดูด้านล่างๆหน่อยนี่ไง 19.99 เหรียญนะครับ ก็ประมาณ 700 กว่าบาท โดยประมาณนะ ประมาณ 700 บาทได้นะครับ จะได้มา 3 ตัว อ้าว ถ้าอยากได้ชุดคือลือเนี่ย มันต้องใช้ 4 ตัวไม่ใช่เหรอใช่ครับ ให้ท่านผู้ชมมาที่ Warfare ด้านซ้ายนะครับ มันจะมีพวกแพ็คต่างๆขายครับ อย่างเช่นอันนี้ครับ Daily Gift ไม่ใช่ของขวัญนะ ของขวัญน่ะโอเคมันก็มีแหละ มีแค่อันเดียว แต่ถ้าเกิดอยากจะได้ตัวแล้วก็เลื่อนมาด้านล่าง จะเจอเขาขายอยู่อีกอันหนึงในราคา 9.99 เหรียญสหรัฐ รวมๆแล้วก็เสียตังค์ประมาณ1,000 บาทอะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันจะคุ้มค่าหรือเปล่านะ ถ้าเกิดเกมนี้เป็นแนว idle เนี่ย ผมพูดเลยว่าผมซื้อ งั้นเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ราวๆนี้ก็แล้วกันเนาะ ก่อนจากลากันไปไปดู setting หน่อยครับ ด้านซ้ายบนที่เป็นรูปตัวละครเนาะ จะเห็นว่า แทบจะปรับอะไรไม่ได้เลย ปรับเสียงได้ แล้วก็ low power mode เกมนี้ก็ไม่ได้ใช้กราฟิกอะไรขนาดนั้นอะไม่จำเป็นต้องประหยัดแบตก็ได้ ก็เป็นว่าใครสนใจก็ Download ได้เลยลิงก์อยู่ใต้คลิปไปที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ